ผมบอกเลยนะครับว่าคนที่รู้จักวิธีที่ง่ายและสั้นเร็ว หรือเรียกว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาเนี่ย มีบุญมากนะครับ มีบุญบารมีที่สะสมมามากมากมากเหลือขนาด สุขาปฏิปทาหมายถึงปฏิบัติแบบง่ายนะครับ สุขาตรงข้ามกับทุกขา เมื่อก่อนเราปฏิบัติกันเราปฏิบัติแบบทุกขาปฏิปทาคือยากนะครับ ทุกเหนื่อยนะแต่เดี๋ยวนี้นะครับ เราปฏิบัติแบบสุขาปฏิปทามันจะง่ายสบายขึ้น ซึ่งอันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมไปได้สุขาปฏิปทาจาก หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็น อาจารย์ที่ผมนับถือราวกับเป็นพ่อคนที่สองของผม นะท่านสอนให้เราดูจิตเลย ซึ่งมันตรงๆแล้วก็มันลัดเข้าไปสู่จิตที่ไม่ได้ปรุงแต่ง จิตที่ปราศจากกิเลส มันข้ามขั้นตอนที่เราจะต้องไปนั่งทำฌาน นะครับฌานนี่กว่าจะเกิดนี่โอ้โหไม่รู้กี่ปี นะแต่ตอนนี้เราลัดสั้นนะครับ เข้าสู่จิต ที่ปราศจากกิเลสเลย ซึ่งผมไปค้นในพระไตรปิฎกจึงพบกับคำว่าอุปสมานุสติ การระลึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ท่านก็ให้สังเกตจิตที่มันไม่ปรุงแต่ง นะจิตที่มันไม่มีกิเลส ไม่มีความโลภความโกรธความหลง นั่นแหละ จิตที่มันดับจากความรู้สึกเป็นตัวตน ทีนี้ขิปปาภิญญา ขิปปาภิญญาแปลว่าการเข้าถึงธรรมอย่างรวดเร็ว การปฏิบัติอย่างรวดเร็ว ผมก็มาพบเข้าเมื่อปีนี้เอง ก็คือการใช้โพชฌงค์ โพชฌงค์เป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว นะแค่เรารู้จักนั่นเองโพชฌงค์เนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องจักรอัตโนมัตินะครับ ที่จะทำให้จิตเนี่ยเขาสามารถจะเดินด้วยตัวจิตเอง มีสมาธิเอง มีสติเอง แบบอัตโนมัติ ก็เข้าสู่การตรัสรู้ หรือการเข้าสู่นิพพาน นะครับ เขาเรียกว่าอำนาจของความปล่อยวาง ให้เราศรัทธาในการ ไหลไปตามกระแสน้ำ โดยไม่จำเป็นจะต้องว่ายน้ำ เพราะน้ำทุกสายจะไหลไปสู่มหาสมุทรเอง นี่คือ คำเปรียบเปรยของโพชฌงค์ สรุปคำว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา แปลว่าง่ายและสั้นและเร็ว ถ้าอยากจะปฏิบัติแบบเร็วๆ ง่ายๆ และสั้นนะครับ ขอ2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยคือที่เราเคยฝึกอะไรมาก็ตาม หรือความรู้อะไรก็ตามที่เราได้ศึกษามาให้เอาวางไว้ก่อนนะครับ เอาวางไว้บนหิ้งก่อน อย่าเพิ่งเอามาใช้ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปให้เร็วที่สุดนะสิ่งที่มันจะเป็นภาระนะมีน้ำหนัก ให้วางไว้หมด ทุกท่านนะครับ หายใจสบายผ่อนคลายนะครับทำตัวสบายๆยืดเส้นยืดสายก่อนเนี่ย หายใจแล้วยืดเส้นยืดสายสบายๆนะครับ แล้วก็ยืดเส้นนะครับ ยืดเส้นยืดสายให้ใจสบายๆ นะ เคยไปเที่ยวไหม เคยไปเที่ยวชายทะเลหรือว่า ภูเขาหรือป่านะฮะแล้วเราลองนึกถึงบรรยากาศตอนนั้นนะ โอ้ สบายสบายนะครับ เอาบรรยากาศแบบนั้นเข้ามา ระลึกถึงเข้ามานะครับ หายใจลึกๆนะหายใจลึกๆมีผลต่อร่างกายมากเลยนะครับ คนโบราณเขาเรียกว่าปราณนะครับปราณ หายใจลึกๆสบายสบายแล้วสำรวจจิตใจครับเนาะพอหายใจลึกๆสบายๆแล้วตอนนี้จิตใจเป็นอย่างไร ทำจิตใจให้เบิกบานเนาะ ปฏิบัติธรรมอย่าเคร่งเครียดนะครับ ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ เพราะนั้นต้องสร้างความสุขขึ้นมา ด้วยความสบายๆนะครับนี่แหละ รู้ตื่นเบิกบานเห็นไหม สังเกตจิตเนาะถ้ามันสบายแล้วเนี่ยสังเกตดูนะมันนิ่ง นะ หรือมันโล่งหรือมันว่างหรือมันเฉย นะครับสังเกตดูนะ สังเกตอาการตื่นนะครับ ตื่นไม่แบบสลึมสลือหรือว่าใจลอยนู่นนี่มันตื่นครับตื่นออกจากความคิดนะพอตื่นจากความคิดปั๊บ โอ้หยุดเลยนะครับจิตหยุดเลยหยุดปรุงแต่งเลยเนี่ยเริ่มเข้าถึงธรรมกันแล้วเร็วแล้วเห็นไหมครับเร็วแล้ว สังเกตลงไปครับ แล้วเราจะพบความจริงแท้ ความจริงแท้นั้นก็คือความที่ไม่มีอะไรเลย นะ ฉันเดินทางมาสู่หนทางเพื่อมาพบกับความว่างเปล่า นะสังเกตลงไปดูว่ามันว่างเปล่าจริงหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่มีบนไม่มีล่าง ไม่มีรูปร่าง ไม่มีแสงสี ไม่มีตัวตน สังเกตดูให้ดีเห็นไหม สังเกตดูลืมตานี่เลยไม่ต้องหลับตาทำสมาธิเพ่งหรืออะไรเลย ไม่ต้องเลย จริงๆพระเจ้าท่านก็สอนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ชี้ให้ทุกคนเห็นว่าอ๋อ สรรพสิ่งมันปราศจากตัวตน เรากำลังเข้าถึงธรรมแล้วปราศจากทุกสิ่ง ที่สำคัญที่สุดคือปราศจากตัวตน นี่คือหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ทีนี้มันแปลก มันอัศจรรย์ตรงที่ว่าเมื่อเราสัมผัสหรือเรารู้หรือเราเห็นได้ ในสิ่งนี้แล้วนะครับจิตจะอยู่กับสิ่งนี้ได้เองอย่างอัตโนมัติ โดยที่ เราไม่ต้องสร้างความเพียรแล้วนะครับจิตจะทรงอารมณ์นี้ได้เอง ซึ่งผมจะพิสูจน์เลยว่าจริงหรือเปล่าเนาะอ้าวขยับเนื้อขยับตัวครับ เนาะเอายืดเนื้อยืดตัว เคลื่อนไหวเร็วๆเลยก็ได้ ลองทำดูนะฮึบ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 เคลื่อนไหวอย่างเร็วเลยนะครับ ถามนะครับว่าความที่ไม่มีอะไรเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่า ในขณะที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวนี่ มันไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนแต่ทรงอยู่ได้ อัตโนมัติ น่าอัศจรรย์ไหมครับ น่าอัศจรรย์ไหมที่เราถึงตรงนี้ได้อย่างรวดเร็ว เอาทีนี้นะ ผมบอกให้เลยนะเคล็ดลับเลยนะครับเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดคือการ ปล่อยวาง การปล่อยวางนี่แหละจะทำให้เราไหลไปตามกระแส โดยไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำ เนี่ยแค่ปล่อยตัวให้ไหลไปตามกระแสนะน้ำทุกสายจะไหลไปหามหาสมุทรเองนะครับเอาตอนนี้ทุกคนปล่อยวางครับ ทำตัวปล่อยวางเลย นะ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องรักษาไม่ต้องประคองอาการนี้แล้วนะแค่แบบ ทำตัวสบายๆนะเหมือนคนไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยอย่างนี้ดีกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปเอง โดยอัตโนมัติ ถ้าเรายังไม่มั่นใจนะอย่างอัตโนมัติเป็นเองจริงหรือเปล่าให้ลองไล่ดู ไปไม่เอาแล้ว สติอัตโนมัติฉันก็ไม่เอาสมาธิอัตโนมัติฉันไม่เอา นะฉันไม่เอาทั้งหมดไม่เอาแล้วไม่เอาทั้งสิ้นนะ ปกติฉันเคยใจลอยคิดนู่นคิดนี่ เผลอส่งจิตออกนอกอ้าวตามสบาย ตามสบาย นะ เหมือนเดิมเอาชีวิตใช้ชีวิตเหมือนเดิม ปล่อย ถามว่า ไล่แล้วไปไหม ปล่อยวางแล้วยังอยู่ไหม ไล่แล้วไปไหมอยู่ไหมมันไม่ไป เห็นไหมล่ะ อัศจรรย์ไหม เป็นเองอ่ะมันเป็นเองเนี่ยมันเป็นระบบของอัตโนมัติระบบของความเป็นเองหรือระบบของการตรัสรู้ครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าโพชฌงค์เป็นองค์ธรรม ที่นำไปสู่การตรัสรู้นี่ไง นี่แหละ ทางที่มันเร็วหรือว่าขิปปาภิญญาเนี่ยมันจะไม่เร็วได้ยังไงเพราะเราไม่ต้องทำอะไรแล้วไง มันไหลไปตามกระแสแล้ว เรามีหน้าที่แค่อ๋อยังอยู่หรือเปล่าอ๋อยังอยู่หรือเปล่าแค่นี้เอง พอยังอยู่อ๋อยังอยู่ แค่นี้แล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติ ยังอยู่ไหมใช้ชีวิตปกติ สติเนี่ยจะคอยบอกเราเองว่าอุ้ยมันผิดปกติแล้ว เราจะทำไม่ดีเราจะทำสิ่งที่เป็นอกุศลแล้ว มันจะรู้เองเลยนะครับมันจะเกิดฮิริโอตปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปได้เลย แล้วชีวิตเราจะดีขึ้น เราจะละซึ่งอกุศลธรรมได้อย่างง่ายๆเลย ภาวะที่มันมีอยู่แล้วครับ แค่เรารู้จัก แค่เราไปให้ถูกเหมือนเราหากุญแจที่ถูกดอกไขโป๊ะ ถ้ามันปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บเครื่องจักรอัตโนมัติทำงานปุ๊บของมันเองแบบนี้ ผมรู้สึกแบบ ดีใจมากเลยที่ผมค้นพบ วิธีนี้นะครับ บางคนนี่แค่วันเดียว2วันนี้เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยนะครับ จิตใจนิ่ง เบา และการกระทำก็เปลี่ยน มีเรื่องกับคนรอบข้างน้อยลง ปล่อยวางได้ คนรอบข้างก็สังเกตโอ้ใจเย็นขึ้น ผมขอเรียกว่ามันเป็นยานพาหนะอัตโนมัตินะที่เราขึ้นไปปั๊บอุ๊ยรู้แล้วยานมันพาเราไปเอง มันจะพาเราไปสู่หนทางพ้นทุกข์เอง ไปสู่หนทางที่หมดจากวัฏสงสารได้เอง หน้าที่เราอย่างเดียวก็คือว่าคอยเช็คว่า เรายังอยู่ในยานนี้หรือเปล่า เนี่ยเอ๊ะยังอยู่ไหม ทำอะไรไปก็เอ๊ะยังอยู่ไหม นี่ แค่นี้เองเลยครับถ้าสมมติว่าใจเผลอส่งจิตออกนอกใจลอยฟุ้งซ่านจนลืมภาวะนี้แล้วเราก็แค่ หายใจสบายๆปล่อยวาง นะปล่อยวาง สภาวะนี้ก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในความปล่อยวาง ว่าจะทำให้เราไหลตามกระแสโดยไม่ต้องว่ายน้ำนะครับ ยินดีทุกท่านอนุโมทนา อย่างยิ่งนะครับ หนทาง อยู่อีกไม่ไกลแล้วนะครับภพภูมิของทุกท่านสั้นลงสั้นลงสั้นลงแล้วนะครับใกล้จะพ้นจากวัฏสงสารเต็มทีแล้วขอให้เจริญในธรรมแล้วก็ขอให้ถึงพระนิพพานให้เร็วๆนี้แล้วนะครับ อาจารย์จะทำไลฟ์สดที่ YouTube นี่ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 1:45 น.โดยประมาณ จะเร่งความเพียรให้ครับ